Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมษ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อย ทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อยความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพฤษภวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทยวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะไม่ดี มีอุปสรรคเยอะ ทำกิจกรรมใดๆก็ติดติดขัดขัด การนัดหมายมีปัญหา การตกลงธุรกิจไม่แน่นอน การเดินทางไม่สะดวกเท่าไหร่ ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สี่สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมถุน วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบเก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบหกจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกรกฎ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดีมาก ไม่มีอุปสรรค ทำกิจกรรมใดๆได้สะดวกมาก การนัดหมายราบรื่น การตกลงธุรกิจดี การเดินทางสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ การเงินดีมาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี แปดสิบสี่จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบเก้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสี่จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีสิงห์ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบแปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบแปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกันย์ วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบสี่จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบสามจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีตุล วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพิจิก วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะไม่ดี มีอุปสรรคเยอะ ทำกิจกรรมใดๆก็ติดติดขัดขัด การนัดหมายมีปัญหา การตกลงธุรกิจไม่แน่นอน การเดินทางไม่สะดวกเท่าไหร่ความรักดีสดชื่นแต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเจ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีธนู วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ สิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบเจ็ดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมังกร วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบสามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ เก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกุม วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักดีสดชื่น แต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ หกสิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมีน วันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักค่อนข้างแย่น่าเบื่อ แต่ถ้าไม่มีแฟนก็ถือว่าโชคดี โอกาสดีของความรักวันนี้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบสี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบเก้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย